มา
เอ๊ะ
เราจะเป็นรายการอาหาร
คันไหนคันคันไหนคันบ้าง รถเจนนี่โอ้ยจะไปแล้วไปละ
อะไรนะครับ
พี่ถ่ายรูปพี่ถ่ายรูปพี่ถ่ายรูป
โอเคพี่
ไอเอาโทษโทษโทษ หนึ่งสองสาม ขอบคุณครับ
ชื่อมือว่าอะไรครับถอดเสื้อแล้วเอาใหญ่เลยนะมึง
แล้วแดด
<laughs> ตอนแรกไม่กินเลยพี่หมายถึงว่าตอนแรก
ต
ไม่ได้
กินแต่ปลาเออเพราะมันต้องถอดเสื้อด้วยกันหมดนี่ไง
อนไม่ตอนแรกว่าง24ไงพี่ว่างวันเสาร์ใช่ป่ะแล้วก็แบบทุกคนก็แบบคือ
แล้วทุกคนก็กินแต่ปลากินแต่ไก่กินแต่อกไก่
ใช่คือตอนแรกผมจะมาแต่24แล้วแล้วก็แบบ ไว้ก่อนแล้วกัน
แต่พอหลังจากถอดเสื้อปุ๊บ
เละเทะ
<laughs> มา อืม
เราใช้แบบเอา ลวดรัดเอาสิ เอาลวดรัดออก
โอ้โหพี่มันถอดเสื้อแบบถอด
แล้ว ก็แต่งสี
โหมันถอดเสื้อแบบไอ้นี่เลยอ่ะ
อืม
ผมไม่เคยสั่งกุ้งขนาดนี้เลยอ่ะ
ไม่เคยเหมือนกันครั้งแรก
เออ
เตชอบไลกาใช่ป่ะ
ใช่ครับ
ลองไปโหลดอีไลกาลักซ์มาดิ
มันเป็นแอปใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อเป็น
อุ้ย
เฮ้ยมันสนุกมากเลยนะ
เพราะสีมันทำ
เราก็เลือกสี
อืม
อุ้ย
อืมหยดเลยพี่แอปอะไรนะครับแล้วก็รักของครับ
ใช่ไลกาลักซ์แล้วก็มีศิลปินที่แบบ
เขาเซตไว้ใช่ไหม
เซตไว้แล้วก็ เราก็เลือกเลนได้
อืมเนาะโอเค ได้ของเล่นใหม่ละ
สนุกดี
แพ้เสียเงินไหมพี่
เสียเงิน
น้อยไปหน่อยเนื้อปลาร้า
ขอบคุณครับ
เสียเงินแต่มันซับปีหนึ่งแค่2,000 กว่าบาท เออ
ไลฟ์
เนื้อปลาร้าโอ้โห
คุณไลฟ์ TikTok ผมไลฟ์เดี๋ยวผมไลฟ์
เชื่อครับ
IG
เออนะ โอ้
ใช่ใช่ใช่ ออกขยับเข้าไปเดี๋ยวขยับ
อืมอร่อยนะเนื้อปลาร้า
เนื้อปลาร้าอร่อย
อืม
ไหนวะ มันไลฟ์เป็นไงวะ IG เนี่ย โครงการระดมทุนนี่คืออะไร เสียงลือเสียงเล่าอ้าง เตตะวันมาเชียงใหม่ถ่ายสกาเลตจริงไหม กิจกรรมเยอะมากนะเอาจริง
อยากกินไข่อ่ะ อยากกินไข่ดาว
บอกเลย ปักเลย เราตักไปสิมันต้องเจาะอยู่แล้ว จะเอาเพิ่มไหมล่ะนี่เขา
อืม
ไข่ดาวเพิ่มฟองหนึ่งให้พี่เขาหน่อยได้ไหม
วินอยู่ไหนอยู่ข้างๆไม่ให้ดูหรอก เป็นไง รอทานระบบปะ
แล้วถ้าระบบอะไรล่ะก็ คือมันมีไม้หนึ่งแต่แบบมันไม้ที่แบบค่อนข้าง hardcore ไปหน่อย
อะไร
ตอนนั้นเนี่ยบ้านผมไป ไอช่วงโควิดอ่ะ
นี่มันหาง
หางหัวอยู่นู่น ผมไลฟ์ไลฟ์ตอนโควิดใช่ป่ะเล่นเกม
อืม
แล้วก็แบบว่าเวลาแบบเนี่ยเวลาเขาก็จะพี่โอก็จะ live stream ใช่ป่ะแล้วก็จะมีอยู่ ก็ชอบมีคนมาถามว่าแบบว่า เออพี่โอบอยู่ไหนนู่นนี่อยู่ไหน พี่โอ่งอ่ะพี่โอ่งผู้จัดการเก่าดีเจพูดว่าเลยว่าไม่ถามถึงคนที่อยู่เลยไอ้เหี้ย อันนี้ไม้แข็งไปหน่อย อันนี้ไม้แข็งไปหน่อย
โอ้
โอเคพอใจแล้ว ผมกลับกรุงเทพไม่สบายใจแล้ววันนี้
ผ้ากันเปื้อนไหม
เออเพื่ออะไรก็ได้พี่โอเคครับ
พี่มีผ้ากันเปื้อนนะเอาผ้าเปื้อนให้พี่เหรอ
เฮ้ยพูดได้เหรอ
ได้พี่
ถ้าไม่ได้จะอยากฝากสั่งเอาไม่เป็นไร
มันคือกุ้งอะไรพี่กุ้งแม่น้ำเหรอพี่
เสื้อขาวเสื้อขาว แมงกูแม่น้ำ
ขอเพิ่มแฮมเบอร์กสักสองก้อนได้ไหมครับ
จริงเหรอ
น่าจะไม่พอ เอออีก
เอาอีกก้อนเหรออีกสองก้อนเหรอ
สองก้อนเลยครับ
มึงไม่กินเนื้ออื่นบ้างเลยเหรอ
ชอบแฮมเบอร์กมาก
พุ
มึงชิมเนื้อปลาร้าไหม
ลองชิมเนื้อปลาร้านี่พี่สั่งแยกมา
เหรอ
แต่ว่า
เออนี่เปิดไลฟ์เหรอ
กิน
ใช่
แล้วทำไมต้องเปิดไลฟ์สองเครื่องอ่ะ
ก็เปิดที่มึงถามเนี่ยแหละ
ขอบคุณนะเอานี่ไลฟ์อยู่เหรอ
ง่าย
ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วไอ้ภูวิน กูอาบน้ำอยู่ เข้ามาไลฟ์
ไม่แล้วกูอยากรู้จริงๆแล้วมึงเป็นอะไรมึงทำไมอาบน้ำจังตั้งแต่ตอนอยู่กับกูแล้ว
อะไรนะ
ตั้งแต่ตอนอยู่กับกูแล้วมึงอาบน้ำนานมาก นานมึงเป็นคนอาบน้ำนาน
ไม่อร่อยมันคือเนื้อ
อร่อย
อร่อยไหม
ปลาร้าเหรอ
หมูเนื้อปลาร้าของดี
อร่อยนะ กินด้วยกันได้กินด้วยกันได้
โอ้บอส
อันนี้อะไร GR3
จ้าปามครับเออ
แสงน้อยจบเลย
อืม
จบเลย
พี่อะไรครับสามครับ
จบเลย
แสงน้อยจบเลยมันตาบอดเลยมันกล้องตาบอดเลย
จบเลยไม่ได้เลย
เมื่อก่อนพี่ก็แบบ
อันนี้ผมเซตไว้เป็นแบบ กึ่งกึ่งกล้องฟิล์มอะพี่ลองดู
ถอดเครื่องหมดยังอ่ะยังไม่หมด
ยัง แต่โอเคนะพี่สะดวกเลยอะแบบ
อืม
เทียบกับเวลาถือกล้องฟิล์มอะ เวลาแบบเอาแบบกล้องฟิล์มตัวใหญ่แบบอันนั้นไปอะอันนี้เร็วกว่าเยอะเลย
โอเคครับ
เฮ้ยเราก็มีกล้องฟิล์ม
สั่งให้แล้ว
ไม่ใช่หมายถึงว่าของคุณเดี๋ยวคืนให้
เรามีกล้องฟิล์มลืมไป
เออกินไปเถอะ
ไม่ ได้ของร้าน
กินไปเถอะ อร่อยไหมน้องชาย
อยากได้เนื้อเพิ่มอ่ะ
อ๋ออยู่แล้ว เรากินกี่รอบ
หาได้ไหมหาได้ไหม
ได้ครับ
โอเค หนึ่งสองสาม ครับ
เดี๋ยวรอไปกรุงเทพนะหาที่ก่อน
หนึ่งสองสาม ครับ
ครับพี่
เนี่ยครับพี่เต้ถามว่าสั่งเนื้อเป็นกับอย่างเดียวได้ป่ะพี่
อะไรนะ
พี่เต้ถามว่าสั่งเนื้อเป็นกับอย่างเดียวได้ป่ะ
วากิวได้ไหมครับพี่
วากิวนะโอเค
ครับผม
อ่ะพี่เตวากิว พี่เตวากิว
ผมกินเยอะเหมือนกันเนอะ
ใช่แล้วคุณไม่อ้วนเลย
ข้าวเพิ่มได้ปะ แค่กลัวข้าวหมด
ข้าวเพิ่มได้ไหมครับ
นิดนึงก็ได้
เอาข้าวเพิ่มครับ
เอาข้าวพร้อมเนื้อก็ได้ครับ ได้ไหมเดี๋ยวทำได้ไม่
เนี่ยพี่เขาเม้มปากนะพี่เขาเม้มปาก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
จะได้เป็นข้าวเปล่าได้ได้เอามาเอามา แกงด้วยแกงด้วย เออเดี๋ยวช่วยกินแล้วกัน
กินมื้อเดียวก็ได้วันนี้
เชื่อป่ะมึงกินให้หมด
ไข่ดาวมาก่อนแล้วกันนะครับ
เดี๋ยวยอมมายอมมายอมมา
เนี่ย
มา
ขอบคุณครับ
ครับผม
ขอไข่ดาวด้วยขอไข่ดาวด้วย
ไอ้นะ โอเคคนละฟองนะ
ครับ
เฮ้ยผู้อันนั้นเนื้ออะไรอ่ะวากาว
วากาแล้วก็
ก็มีนี่
ลิ้นวัวพี่
ลิ้นอยู่นี่
ไม่กินลิ้น
กินดู
ไม่กิน
อร่อย
ไม่ชอบ อืมอร่อย
ไม่ชอบพอไม่ชอบก็คือไม่ชอบลิ้นอะ
เฮ้ยแต่ลิ้นอร่อยว่ะ
มันเนื้ออันนี้มันแบบมันนุ่มแบบมันไม่ได้แบบ
มันไม่ค่อยลิ้นอ่ะมันไม่ชอบสู้ฟันอ่ะอย่าสู้เยอะคือฟันกูก็
ไม่คือ
ทำงานมานานแล้วไม่ต้องสู้ไม่
ไม่แต่ texture มันไม่เหมือนลิ้นที่อื่นใช่ปะล่ะ
อืม
ไม่ชอบที่บอกว่าฟันทำงานมานานแล้ว
ก็แก่แล้วจริงๆอ่ะ
เป็นการหลีกเลี่ยงคำว่าแก่ปะ
ก็ดูลูกดิมีเพลงแล้วอ่ะ จะไม่แก่ได้ไง มันหนึ่งเวลาที่แบบว่าลูกแบบทำงานแทนแล้วอ่ะ
จริง เรามาถ่าย ใช้คำว่าเรามาถ่ายซีรีส์ได้ปะ เรามาถ่ายซีรีส์ลูกทำงานอยู่
อืมก็ได้เหรอ
เราให้ลูกทำงานแทนได้ปะ
ได้นะ แต่มึงคุยกับลูกดีๆว่าลูกเขาอยากแบบเสียชีวิตวัยเด็กหรือเปล่า เออพี่มึงก็พูดได้แล้วนี่
แรงครับ
อืม
ลูกมึงก็พูดได้แล้วนี่
พูดได้แล้วพูดได้แล้ว
ลูกกูยังพูดไม่ได้เลย
เหมือนกันนะนนท์
ฮะ
กูก็พูดไม่ได้
ยังพูดไม่ได้ใช่ไหม ไอ้แต่ล่าสุดลูกมึงแกล้งลูกกูนะ
ไอ้ลูกเมีย
เออมึงเห็นยังมึงเห็นคลิปยัง
เหมือนมึงกับกู
จริง เนี่ยแม่งเหมือนมึงกับกูตีกันอะ
ได้พ่อมัน ได้พ่อมันทั้งคู่
ไข่เพิ่มไข่ดาว
นี่ครับ
ครับ
กูครับ
เอาจานยกจานเลยเดี๋ยวล่วง
เอา น้องเลย
เดี๋ยวล่วงเดี๋ยวล่วง พี่อร่อยก็ดีใจ จริงๆผมเห็นพี่กินได้มีความสุขผมก็ดีใจอะพี่
คือกินยากขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ใช่ คือเวลาพี่กินพี่อร่อยถ้าอร่อยอะคือพี่ไปหมดทุกอย่าง
ไปมากหมดเลย
นึกออกป่ะแบบคือพี่ปล่อยตัวปล่อยใจอะแบบ
เฮ้ยแต่เดี๋ยวเราไปญี่ปุ่นกันนี่ใช่ป่ะพี่เตย ไอ้แฟนเฟสป่ะ
เขารู้แล้วใช่ไหม
รู้แล้วประกาศไปแล้ว
ได้ได้ไปเดี๋ยวจะไปแฟนเฟสกับ
ประกาศยังวะ
ไม่รู้อะ
ประกาศวันนี้เนี่ยแหละ
แล้วกันวันนี้
แล้วว่าวันนี้เนี่ยแหละ เฮ้ยเป็นเมื่อไหร่กูไปด้วยเด็กกูเหงาอะ
ไม่เขา กำลังจะขยี้เลยแต่ว่าเดี๋ยวเพิ่งพูดนะครับ เออผมจะถ้ามันอร่อยเกินผมจะ behave ไม่ได้แล้วอะ
มึงจะไปเลยอ่ะ
ณจุดนี้เหมือนเรามาเที่ยวเชียงใหม่
ใช่เดี๋ยว
จริง
เพิ่มหรือลดไหมคะ เอาอีกไหมคะ
ครึ่งเดียวพอครับ
เอาแค่ครึ่งนะคะ
โอ้พี่เตเพิ่มอีกเหรอ
ใช่เอาอีกจานหนึ่ง
อืม
แก่แล้วยังกินเยอะอีกกู
ตรวจสุขภาพล่าสุดเป็นไง ตรวจสุขภาพล่าสุดเป็นไง
perfect
เชื่อได้ไหมวะ
จริง
คอเลสเตอรอลเกินไหม
ๆน้อยมากน้อยกว่ามาก
น้ำตาล
น้อยมากมาก
ผงยาง
อืม
ผงยาง
เมื่อหุ่นพี่เตก็ฟิตขนาดนี้
ไม่จม หรอกเออ เหมือนอยู่ในทะเลเดดซีตลอดเวลา ลงสระว่ายน้ำธรรมดาก็เหมือนอยู่เดดซีอะ
เกลือเยอะเหรอ
ลอย
เดี๋ยวเติม
เกลือเยอะเหรอ
เดี๋ยว
โอ้โหเชี่ยทำไม่ได้ไงวะสองจานนี้ไม่เคย
ด้านนี้แล้วกัน เดี๋ยวไว้ให้ค่ะร้อน
เพิ่งเคยเห็นคนสั่งสองจานต่อหน้าต่อตาก็วันนี้เลย
สองจานไม่สู้สั่งท็อปปิ้งเยอะ
ใครสั่งท็อปปิ้งเยอะครับ
อ๋อหมายถึงผมเหรอ
ใช่ มันไม่เยอะ อันนี้ข้าวก็แค่ครึ่งเดียว
ใช่เพราะว่าไอ้จานที่ไซส์ใหญ่ที่สุดในร้านนะผมคนเดียวที่เคยใช้
ไส้กรอกอร่อยเหอะ
ใช่
กูลองกินไส้กรอกปะไส้กรอกญี่ปุ่นลองปะคำหนึ่ง
ไม่เป็นไรพี่
เพิ่มไหม
เอาเลย
อ่ะต่อให้คำหนึ่ง
หรือว่าชิมดีวะ
นี่สั่งท็อปปิ้งมาเยอะ
ลองดู ไม่จริงๆอ่ะถ้าแนะนำอ่ะคอกเก้อร่อย
รู้
คอกเก้กุ้งอร่อย
เดี๋ยวก่อนแล้วนี่ไลฟ์
แต่ไม่อยากแดกทอดไม่อยากแดกทอดตรงเนี้ย
สองครึ่งอ่ะ
ได้
นี่ไงก็ถึงถามตอนต้นไลฟ์นะ
ก็ไลฟ์ให้มึงสงสัยเล่นๆไง กูก็ไลฟ์ให้มึงสงสัยเล่นๆเนี่ยแหละ
ซีรีส์ GMMTV ยัง on หลายช่องทางเลยนี่เรา
เออ
เป็นแบบเราผู้ผลิตสื่อนึกออกปะ
อืม
ก่อน
นี่ไงกินได้แต่ว่ามันไม่ค่อยอร่อยไม่ค่อยอร่อย
ก็ตาม กลับมาหาฉันเถอะ <laughs> รักทำไม
ลาไปก่อนนะครับป้าตาม ไม่ใช่ลาป้าตามไม่ใช่ลาอะไร
เคี้ยวอยู่อ่ะแป๊บนึง ลิ้นเนี่ย
หืม
ก็ตามดูไปว่าพี่ฝนก็ดูอยู่ดิ สวัสดีครับพี่ฝน
นั่นเหรอ พี่ฝนคงดูแล้วแบบว่า ชีวิตพวกมึงมีความสุขมากสินะ
กูกินข้าวกอ
กูกินข้าวกองมึงนั่งกินกันกะหรี่กัน มีความสุขมากสินะ
พี่ฝนจะด่าเราด้วยชื่อเมนูอาหารได้ปะ
เมนูอะไรบ้าง ไม่ผมบอกเลยว่าตอนนั้นพี่ฝนเนี่ยอย่างเดียวเลยนะ อะไร
ด่าชื่ออะไรก็
กุลา ไม่ใช่ปลาร้านะกุลา
ไม่ใช่ปลาร้ากุลา
ด่าอะไรก็ได้อย่าด่านี่ก็พอ
ใช่ไงก็บอกว่าเขาจะด่าเราด้วยชื่อเมนูปะมึงออกไปกินข้าวกันอีกไหมไอ้พวก
กุลา
กุลา
เอาจริงว่าคนที่แบบใช้ชีวิตแบบไม่เหมือนมาออกกองอ่ะคือเตตะวันคนเดียวนะกูบอกเลยจริงๆอันนี้กูพูดจริงๆ
ภูวินด้วยเมื่อวานนะ
คือกูออกกอง
ไปเดินช้อปปิ้งเสื้อผ้าไปเดินนู่นทำนี้แบบ เพิร์ดอะเพิร์ดอยู่ไหนอ๋อเพิร์ดออกกองเนาะ
ที่อร่อยว่ะ
คือว่ามันจะแคลเกินปะ
เกินอยู่แล้ว
ไม่น่าทำแล้วนะพี่
มันเหลือ มันเหลือแล้วหน่อยดีกว่าเหลือประมาณนี้
โทษนะยังมีอีกจานวางกองอยู่
ปกติผมกินเกลี้ยงหมดเลยนะแต่ว่า
นี่มีกุ้งทอดอีกทั้งตัวนะ
ใช่เดี๋ยวเรามากินกันนี้ ตัวเล็กๆเอง
แฮมเบอร์กดีป่ะ
ไหนขอชิมเลยไม่เคยกินแฮมเบอร์กเลยว่ะ ขอแล้วด้วยโทษนะ
Where are you eating?
อร่อย
BKK ครับ
อร่อย
เออ
อร่อยเหรอแฮมเบอร์เกอร์อร่อยเหรอ
อร่อย เอาจะถามต้องการอะไรปะ
จานที่สองครับจานหนึ่ง ทุกคนกินข้าวกันหรือยังครับ อันนี้เป็นห่วงเลยครับ ขอบคุณสำหรับแมวครับ I love TikTok ผมเป็นแฟนผมเริ่มเป็นชาวผมดูเป็นแบบคน mass mass
คุณดูเป็น Gen Z ขึ้นเยอะเลยว่ะ
I love TikTok Hello ลูอัง
เหลือชื่อนะ เตตะวันดาว
อะไรวะ
TikTok อะ
เออ
เดต้าดาว TikTok
เตตาดาวติ๊ก
เพิร์ดเพิร์ดเพิ่มข้าวใช่ไหม เพิร์ดเพิ่มข้าวใช่ไหม อิ่มปะ
มึงก็มาฝากติดตาม บ้านมึงสิ
อะไรนะอะไรนะ
ไอพี่ออม
พี่บอกว่า
เอามาฝากติดตาม
เฮ้ยสกายบนวีเข้าร่วมแล้วบอกมือทักทายหน่อยเร็ว
สกาย
อยู่เชียงใหม่ไม่ใช่เหรอพี่สกายอะ
กลับแล้ว
สกายกลับเรา
อ๋อ
สรุปพอพูด I love TikTok IG ปิดการมองเห็นพอพูด I love IG TikTok ปิดการมองเห็น
เลิกทั้ง I love both I love X
It's X
No no
อะไรนะ
Twitter
เออ
X it X
Twitter
แต่คนก็ยังใช้
พี่ก้อง
verb อุ้ยพี่ก้องเหรอพี่ก้องสวัสดีครับ
พี่ก้อง พี่กาย
โพสท่าหน่อยสกายบอกให้โพสท่าอะไรอ่ะ
โพสว่าไม่ใช่สกายด้วย
ไม่ใช่ผู้เอกกินด้วยพี่ก้องบอกว่าอ้วงคนไหนครับ
กินด้วย
อ้วงงง
กูนี่แหละ เขาไม่เรียกใครคนอื่นหรอก
เพิร์ดเพิร์ดเพิร์ดมาดูนี่มาดูนี่ สัญญาก่อนว่าห้ามหัวเราะดูนี่นะห้ามหัวเราะนะ ห้ามหัวเราะห้าม reaction อะไร บอกห้ามหัวเราะ
มีปัญหาอะไรกับกูมีปัญหาอะไรกับกู
เสื้อสวยเนี่ย
มีปัญหาอะไรกับกู
เสื้อสวยเนี่ย
มีปัญหาอะไรกับกูเป็ด
ไม่มีเพื่อน
ไอ้เหี้ย
Forever วายเหี้ย ไอ้เหี้ยกู MVP
โอ้ยกูเหนื่อยกับพวกมึงจริงๆหมายถึงมันนะไม่ใช่พี่
ใช่ป่ะพี่เด
ไม่กูหลุดกับมึงจริงๆหมายถึงเนี่ย
มาเป็นแผง
ไม่คุณรู้ใช่ไหมที่คุณทำเมื่อกี้คือมันมีกล้องสองอยู่ มีกล้องสองอยู่
ไม่เหมือนแบบแมงมุมที่วางใยแล้วก็ติดใยตัวเอง
พี่เวน
แม่หลายคัดไงรับหลายคัด
รับอะไรครับ เดี๋ยวกุ้งมันกินได้ทั้งตัวเลยป่ะมีแต่เนื้อป่ะ
กินได้กินได้กินได้ อร่อยอร่อยเลยอ่ะแบบเนื้อเด้งมากเลย
อืม
ไส้กรอกอร่อยนะพี่เด
อร่อยเนาะ
อร่อยเลยเล็กๆ
ไปปั่นพีเข้ามา
ปอน ปานเป็นคนที่เป็นสหายที่อยู่กับเรา มาตลอดครับกลับมาแล้วเนี่ย
แล้วก็พอกลับบ้านก็นั่งซึมอยู่ ใช้พลังงานหมด
เมื่อวานบ่ายโมง เดินลืมตาขึ้นมาอย่างเงี้ย เหมือนโดนปลุกใช่ปะบอกให้ไปถ่ายรับอย่างเงี้ย แล้วก็ไม่ขยับเลยจนเหมือนพี่ตุ้ม ไม่ได้ไม่เป็นไร กลับบ้าน จะกลับบ้าน จะกลับกรุงเทพ
ใช่ใช่ผมชินอยู่แล้ว พี่อะครับ ขออีกหนึ่งได้ไหมครับพี่
ได้
ขอบคุณครับ
เขาถามว่ากินยังไงให้คนดูอิ่ม
กินสองจานนะ
สิ่งในจานคือหลักอะไรดูหลากหลายดี นี่คือพืชสวนโลกมาอยู่ในพืชสวนโลกทอดไม่รู้มีผักอะไรบ้าง
ถามไม่เลย
อร่อยหรอ อะไรอร่อยหรอ
นะครับ เฮ้ย
อร่อยปะ
ไล่ไล่เหรอ
ไม่ลายฟองลายฟอง
อ๋อ
ได้
พี่ครับผักทอดมีอะไรบ้างครับพี่
สบายมาก
แครอทหัวหอม
เอาเท่าที่พี่ใจไหว
กะหล่ำ หอมแดง หอมขาวเนาะ
ให้กูตักให้มึงนะ
แล้วก็
ใช่ใช่ใช่
ผักชีลาว
มีกระเจี๊ยบด้วยป่ะพี่ใช่ป่ะ
มีกระเจี๊ยบ
ผักนั้นเลยไม่อ้วนเลย
จะ
เอามึงเอา
อืมผักเลย
เอออบลมร้อน
เอาที่พี่ชายกิน
มาทอดอะไรน้ำมัน
เรื่องเยอะมากนะ
พริกไม่เผ็ดนะ
เนี่ยพี่
เออไอพริกนี่ไม่เผ็ด
นี่ไง
อืม
อันนี้กัดได้ทั้งอัน
แต่แล้วสั่งไว้ซะเยอะเลย
เอ้ยเหมือนเออว่ะเหมือนรอบที่เราจำได้ว่ารอบที่เราจำได้ว่ากินแล้วหวาน
รอบ บางรอบบางรอบเผ็ด
มันคือพริกอะไรนะครับเนี่ย
ชิชิโตะ
พริกชี
เป็นฟาร์มที่เชียงใหม่นี่แหละ
อืมหวาน
โอ้
ร้านไหนป้าป้าเคอรี่ครับ
ได้นะ
โอ้ได้
เดี๋ยวไปกดเยอะเดี๋ยวไปทำอะไรก็ไม่รู้
ชวนเขาขึ้นมาไลฟ์ด้วยไหม
หาเรื่องใส่ตัวทำไม
ขนาด
ฮะ
ขนาด
โอ้
เปิดเตาเปิดเตา
ไม่เขาเย็นละ
รอดูเลย
กางเกงมันก็หิว
เฮ้ยน้ำผักกิน
ไหน
ขอบคุณแม่หน่อยครับ
เออเจอไอ้เป็ด
ขอบคุณแม่หน่อยครับ
ป่านถามกลับกี่โมง โอ้ไม่กลับ กลับว่าจะเอาอะไรแหละ
มันออก
แล้วเมื่อกี้ป่านพีทพูดว่าอะไร
ป่านถามว่ากลับกี่โมง
กลับกี่โมง
กลับกี่โมงไม่ใช่คำถามนะเป็นคำประชดอะ
ต่อจะกลับได้ยังเนี่ยเหรอ
กลับกี่โมง
ตายละ
เดียว
ไม่ได้ติดอะไรใช่ป่ะ
คนเดียว
คือปัญหาคือแก้วมัน สวัสดีครับ คือปัญหาคือเลี้ยงก็ไม่ได้นะ อันนี้คือเลี้ยงก็ไม่ได้ ไม่แล้วกูชอบที่พอคนรู้แล้วคนก็ยังจะฝืน
อย่าออกอาการเยอะอย่าออกอาการเยอะ
นวลนุ่มอ่ะ ไป
เอ้ยแต่นี้มึงถือได้
เออ
อ๋อ ครับ โคคาโคล่าครับ
โอ้โหเอาไปเลยมึงเอาเฟรมไปมึงเอาเฟรมไป
น้ำเปล่าครับ
น้ำเปล่าครับ
infuse นะ infuse เนี่ย
ใช่อินฟิว
ไปเดี๋ยวไปกันละ
สดชื่นนะ
เดี๋ยวผมจะเริ่มกินหมูมามแล้วตอนนี้ต้องกินเรียบร้อยให้ทุกคนดู
ไม่มุมมานานแล้ว
ขอกินเรียบร้อยหนึ่งเนาะ
อ่ะลองดู
มือต้องเอามือนี่ด้วยเนาะ
ไฟนี้
ได้ ได้เลยนะ
ฝืน
ไม่ได้ไม่ได้
จริงๆกินไปเถอะกินให้มี
แต่เราสุดท้ายปะเพราะยังไง
เนี่ย
ความสุขใช้ชีวิตให้มีความสุขอ่ะอย่า
ตอนนี้ต้องกี่นาที
คนเวลากินเรียบร้อยเขาต้องทำไงเขาต้องคำเล็กๆนะ
เพราะว่าตอนนี้ยังไม่กี่นาทีอะ
คำเล็กคำเล็กต้องพอดีคำ
แล้วต้องคุณทำต้องมือปิดนี้ด้วยเดี๋ยวนมโผล่
ต้องเช็คอินออนไลน์
ผมเล่นหน้าอกมาเยอะ
ถึงจะทัน
ใครจะเห็นง่ายๆไม่ได้หรอกต้องรอดู Scarlet Heart ถึงจะได้เห็น
เอางี้นมคุณกับนมผมใครใหญ่กว่ากัน
บอกต้องโหลดป่ะ
หมายถึงเอาความเอาอะไรความแน่นหรือว่าความ นูน
ส่วนส่ง
เขาต้องคุยอ่ะ
ของผมทรง สี่เหลี่ยม
เดียว หาสิ ขอทิชชู่ได้ไหมครับ
อ่ะดูนะครับทุกคน เอามือปิด
ไปยัง
ไปละ
กินเขาไม่ยิ้ม
ไม่
เขาไม่ใช้มือ
รู้ละ เช็คอินออนไลน์ใช่ปะ ฝากกระเป๋าไปกับณนนท์ให้ณนนท์โหลดให้
มันจะอ้วน
เอาก็ได้
ไปนะทุกคน
ใช่
กลัว
คือไฟอะทันแต่โหลดกระเป๋าไม่ทัน
ได้ แล้วใครจะไปส่งกูอ่ะมันไม่มีคนขับรถนะ